วิชาสุขศึกษาและพลศึกษา ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 มีแบบฝึกหัดทั้งหมด 10 ข้อ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มทำแบบฝึกหัดกันเลยนะคะ
แบบฝึกหัดข้อที่ 1 เริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะ เรามาเฉลยกันนะคะ คำตอบที่ถูกต้องก็คือ เราไปทำแบบฝึกหัดข้อต่อไปกันเลยค่ะ แบบฝึกหัดข้อที่ 2 เริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะ เรามาเฉลยกันนะคะ คำตอบที่ถูกต้องก็คือ เราไปทำแบบฝึกหัดข้อต่อไปกันเลยค่ะ แบบฝึกหัดข้อที่ 3 เริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะ เรามาเฉลยกันนะคะ คำตอบที่ถูกต้องก็คือ เราไปทำแบบฝึกหัดข้อต่อไปกันเลยค่ะ แบบฝึกหัดข้อที่ 4 เริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะ เรามาเฉลยกันนะคะ คำตอบที่ถูกต้องก็คือ เราไปทำแบบฝึกหัดข้อต่อไปกันเลยค่ะ แบบฝึกหัดข้อที่ 5 เริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะ เรามาเฉลยกันนะคะ คำตอบที่ถูกต้องก็คือ เราไปทำแบบฝึกหัดข้อต่อไปกันเลยค่ะ แบบฝึกหัดข้อที่ 6 เริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะ เรามาเฉลยกันนะคะ คำตอบที่ถูกต้องก็คือ เราไปทำแบบฝึกหัดข้อต่อไปกันเลยค่ะ แบบฝึกหัดข้อที่ 7 เริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะ เรามาเฉลยกันนะคะ คำตอบที่ถูกต้องก็คือ เราไปทำแบบฝึกหัดข้อต่อไปกันเลยค่ะ แบบฝึกหัดข้อที่ 8 เริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะ เรามาเฉลยกันนะคะ คำตอบที่ถูกต้องก็คือ เราไปทำแบบฝึกหัดข้อต่อไปกันเลยค่ะ แบบฝึกหัดข้อที่ 9 เริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะ เรามาเฉลยกันนะคะ คำตอบที่ถูกต้องก็คือ เราไปทำแบบฝึกหัดข้อต่อไปกันเลยค่ะ แบบฝึกหัดข้อที่ 10 เริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะ เรามาเฉลยกันนะคะ คำตอบที่ถูกต้องก็คือ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ ทำแบบฝึกหัดได้ไหมคะ ฝากกดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเรานะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ ขอบคุณค่ะ